เราอยากรู้ว่าไอเหตุผลของเรากับเหตุผลของเขาอะมันสอดคล้องไหมเพราะว่าฝรั่งเรามันออกแบบวังว่าไม่เห็นเอาสินแสไปทำเลย
มันยังไงนะ อื
เออ
ทำไมมันรุ่งเรืองอะฮวงจุ้ยมีผลไหมผมว่ามีผลกับทุกคน
ม
ทุกคนนะครับ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าไอ้ฮวงจุ้ยที่มันวางไว้เนี่ยมันของเราหรือเปล่าทุกคนมีธาตุที่ไม่ตรงกันบางทีบ้านหลังนี้วางฮวงจุ้ยดีแต่เราไปอยู่ทิศพิฆาตของเรา
อืม
อ่า
เราป่วยตายได้
พี่เริ่มเข้ามาทางด้านของการดูหมอดูเอ่อโหราศาสตร์อะไรอย่างนี้ไหม
คือคืออย่างนี้ครับผมเป็นสถาปนิก เวลาออกแบบอะไรเสร็จมักจะเจอคน audit ที่ใหญ่ที่สุดเสมอ คือสินแส
อ๋อดูฮ
เออ
โอ้
วง
เออ
ออกแบบอย่างดี
จุ้ยไง อ่า
สินแสบอกอันนี้ผิดอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้
อืม
แล้ว ออกแบบด้วยหลักวิชาสารพัดนะ
อืม
ทุกศาสตร์เลยไม่ว่าศาสตร์ของ art ประวัติศาสตร์ศิลป์ Foundation of Art Structure โครงสร้างคำนวณ
เป๊ะเป๊ะหมด
ความสวยงามเป๊ะหมด
เออ
ลื้อผิด มันลื้อหมดเลย
พ่ายแพ้ที่สินแส
ไปถามสถาปนิกที่ไหนก็ได้
ค่ะ
ในชีวิตรักใครที่สุดและไม่ใช่ไม่รักใครที่สุด
สินแสนี่แหละ
สินแสนี่ติด
สินแส
ranking เบอร์หนึ่งหนึ่งต้น
เลย
โอ้โห
ทั้งรักทั้งเกลียดเลย
ๆทั้งรักทั้งเกลียด
คำเดียวเท่านั้นแล้วเจ้าของบ้านต้องรื้อตามเขาด้วย
คำเดียว ลื้อเลยลื้อผิด ตรงนี้ห้องครัวมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ลื้อต้องเอาคือเวลาลื้อนี่ไม่ใช่ย้ายได้นะ
ค่ะ
สถาปนิกมันต้อง brainstorm ใหม่มันต้องขยับใหม่หมดเลยอ่ะ
อ่า
อืมบางทีมันโยงกันนะนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเขาเรียก circulation มัน
อืม
cross ไม่ได้นู่นนี่สถาปนิกอุตสาห์คิดในแง่แง่จิตวิทยา
ค่ะ
criteria อากาศทิศทางแดดลมคิดหมดแล้ว
ค่ะ
ลื้อผิด โอ้โหคำนี้
สินแสนี่คือคือหมอดูฮวงจุ้ยอ่ะ
หมอดูฮวงจุ้ย
อ่าหมอดูฮวงจุ้ยไม่ใช่หมอดู
ใช่
อืม
ลายมือไม่ใช่หมอดูเออ
ไม่ใช่หมอดูฮวงจุ้ยอย่างเดียวเลย
หมอดูฮวงจุ้ยเออ
หน้าน้ำหลังต้องมีความทึบหลังประตูตรงกันไม่ได้
อ่า
แล้วยังไงพอพี่อ้อเจอแบบนี้บ่อยๆแล้วไงพี่อยากเป็นเองฮะ
เรียนเลย
อ๋อนี่ไงเป็นคนชอบศึกษาอยู่แล้วไงเออ
เรียนเลย เออเฮ้ย เราอยากรู้ว่าไอเหตุผลของเรากับเหตุผลของเขาอะมันสอดคล้องไหมเพราะว่าฝรั่งเรามันออกแบบวังว่าไม่เห็นเอาสินแสไปทำเลย
มันยังไงนะ อ
เออ
ทำไมืมันรุ่งเรืองอะ
ม ค่ะ
เออ
ทำไมมันรวยได้อะ
อืมอืม
นึกออกไหมครับ
ก็เลย ก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มเริ่มแรกศึกษายังไงคะพี่อ้อ
ผม คือผมก็มีผู้ใหญ่ที่รู้จักท่านเก่ง ผมก็เรียนจากท่าน
อ่
อืม
ท่าน
า
คนหนึ่งตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วท่านก็จะเขาเรียกว่าสอนผมเรื่องศาสตร์ฮวงจุ้ยนู่นนี่และเราก็ลองเอ่อ พรรคพวกหลายคนก็เป็นสินแสก็ลองถามดูถามไถ่ไอเราชอบเก็บข้อมูลจากหลายๆคน
อืม
นะครับแล้วก็สมัยก่อนก็ไปซื้อหนังสือแหละ
แต่ก็ไม่ค่อยมีนะใช่ไหมฮะศาสตร์สินแสที่อยู่ในหนังสือ
พวก
สมัยก่อนเนี่ย
ก็มีศาสตร์ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยอ่า
อ่าฮวงจุ้ย
มีหนังสือเลยไอ้พวกเอเชียบุ๊กอะไรไปซื้อได้
อืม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 
อืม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 
มีหมดอ่ะมันนั่งดู
อืม
ค่ะ
อืม
ทิศไหนแล้วของไทยก็มีไอ้ผมนี่เรียนไม่ชอบเรียนอย่างเดียว นั้นเอาของไทยด้วยไม้มงคลอยู่
อืม
อ่าค่ะ
ทิศไหนขนุนอยู่ทิศไหนเออมันจัด landscape นู่นนี่นั่น
อืม
อืมอืม
แล้วเราเอาศาสตร์เป็นนี้ไปคุยกับลูกค้าลูกค้าก็เริ่ม happy เฮ้ยเราเป็นนี่หว่า
อ่า
ไม่ธรรมดา
เออ
<laughs> เราก็ไม่ธรรมดา
แต่เวลาพี่ศึกษาพี่พี่อ่านมาแล้วก็ศึกษาจากครูบาอาจารย์เนี่ยพี่ก็ไม่ได้คัดง้างเลยใช่ไหมฮะ
เออเออเออ
ก็ตามนั้น
ไม่ ยังคิดแย้งอยู่แต่ยังไม่มีหลักวิชาไปแย้ง
อ่า
อืม
อื
เพราะว่าในเราแย้งอยู่ในเรื่องศาสตร์ของมันแย้งกับศาสตร์ฝรั่งไงเลย
มอืม แต่ว่าความเป็นฮวงจุ้ยเนี่ย
ค่ะเออ
พี่ว่ามันเป็นเหตุเป็นผลแบบวิทยาศาสตร์ไหม
มี
มีใช่ไหม
มีเลย
อ่า
เป็นเหตุเป็นผลที่ดีเลย
อืมอืม
อืม
เป็นเหตุเป็นผลที่เกี่ยวข้องกับถ้าพูดถึงภาษา ทฤษฎีทางฝรั่งมันเป็นทฤษฎีของ ดินฟ้าอากาศ
อ่า
ที่มีผลต่ออาคารและมีผลต่อคนอยู่อาศัย
คือไม่ใช่งมงาย
อืม
มันไม่ได้งมงายไม่งมงายแน่นอน
อ่า
เป็นวิชาที่สัมพันธ์กับคนเป็นคนคนไป
อ๋อคนคนนั้นมักเป็นเจ้าของบ้านอย่างเงี้ย
ทุกคนจะมีฮวงจุ้ยแบบตัวเองหมายถึงเรา
เออ
ตัวเราทุกคนมีฮวงจุ้ยเป็นของตัวเองเหรอคะ
นี่แหละใช่เราต้องมียกตัวอย่างเรามีจริตเอาง่ายๆเสือแล้วกัน
อ๋อ อ่า
เราเป็นเหมือนเสือเลยหูหรูดุดัน ลองจับไปอยู่ริมทะเลสิมันตายไหม
อ
อืม
มันหากิน
ืม
อืม
ไม่ได้มันตาย
เออไม่มีป่า
ไม่มีป่าไม่มีมันลงไปจับปลาไม่เป็น
อ่า
ฉะนั้นมันต้องเรียนรู้ตัวเองว่ามันจะพาตัวเองไปที่ไหน
ใช่เพราะแต่
ก็เลือกเลือกฮวงจุ้ยด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
ว่ามนุษย์เราเนี่ยมีธาตุของเรา เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สัมพันธ์หรือไม่สัมพันธ์กับสถานที่นั้น
อืม
ถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันเลย การการค้นพบของผมเนี่ยคือเกิดจากการพยายามศึกษาแบบมีคำถาม
อื
ไม่ใช่ศึกษาแบบกูเชื่อเชื่อ
ม
อืมอืมอืม
เลย
อืม
ไม่ใช่ผม
อืม
ก็อย่างที่บอก ฮวงจุ้ยก็เป็นศาสตร์ที่ ใช้ได้ดีทีเดียว แต่ ทุกวันนี้ เรายังไม่เข้าใจเรื่องฮวงจุ้ยอย่างลึกซึ้ง ผมเป็นประเภทแบบ มันต้องมีเหตุผลสิ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีจิตวิทยาของมันอย่างน้อยต้องมี tangible value กับ intangible value มันต้องเกิดขึ้นให้ได้ในการทำอะไรสักอย่าง
อืม อืมอืม
ไม่งั้นมันจะ เรียกว่างมงาย ในหลักการคือทำแล้วร่ำรวยไหมอันนั้นเป็นผลกระทบเอฟเฟกต์มัน
เออ
ทำแล้วถ้าคนในบ้านอยู่แบบโคตรมีความสุขเลย
อ่าเออ
รักบ้านโอ้โหบ้านมันคือที่แบบ
อันเนี้ยแหละคือสิ่งที่เราต้องการ
love สุดๆนั่นแหละคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
ไม่รู้มาจากคนไทยหรือเปล่าที่ก็บอกว่าเอ่อบันไดต้องลงจำนวนขั้น
อ๋อเออ
เลขคี่เลขคู่
ฮะฮะ
และบ้านต้องหันทิศนี้ห้องนอนต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
อันเนี้ยอันนี้มันเป็นสมเหตุสมผลไหม
คือเราต้อง
เป็นฮวงจุ้ยไหม
เราต้องตอบก่อนว่าเอ่อ ไอการที่เขากำหนดมาเนี่ยมันมี ความคิดอะไรเป็นหลักก่อน แบบเนี้ยไม่ค่อยมีผลแต่คนเขาเชื่อ
อ่า
เวลาเชื่ออย่าไปขวาง
อ่าเพราะเขาส่งทอดต่อๆกันมาใช่ไหมเขาบอกต่อๆกันมา
เขาต่อกันมาอ่าอ่า ครับ
ค่ะ
เออ
อืม
เราก็เราก็ไหลไปตามเขาเออ
อย่าขวางครับ อาจจะมีขนบธรรมเนียมเก่าโบราณคิดไว้ว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ยอย่าไปขวาง
อืมอืม
อืม
มันไม่
อืม
อืม
สบายใจเปล่าๆสู้แก้ให้มันได้ตามอย่างที่เขาว่า
พอเริ่มต้นก็ไปขวางเขาแล้ว
อืมอืม
ใช่
งานไม่ smooth แล้วเออ
ไม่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  smooth มันทะเลาะกันแล้วเพราะฉะนั้น
เอ อ
เออเออ
เราพยายามทำให้มันแบบ smooth แต่เราต้องเรียนเองด้วย
วิธีการดูฮวงจุ้ยของของของพี่อ้อไม่ได้ใช้เพนดูลัมใช่ไหมปกติเขาจะเป็นแบบหลอกแกอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
คือคือคือ ผมผมไม่ได้ใช้เพนอ่าผมไม่ได้ใช้ศาสตร์แบบนั้นผมใช้ศาสตร์หลักเลยว่าคือเวลาผมคิดอะไรผมชอบคิดแบบแบบนักวิทยาศาสตร์
ไม่ได้ใช้เครื่องมือเลยอ๋อ
อืม
มันต้องมีหลัก หรือทฤษฎีเอาไว้ยึดก่อน
อธิบายได้
วิธีดูของผมเนี่ยต้องผมสร้างโมเดลขึ้นมาเอง
อืม
โมเดลคือวิธีการตรวจของเรา
อืม
ไม่ใช่ว่าแค่เรียนแต่แน่นอนเบื้องต้นผมไปเรียนมา ซึ่งไปเรียนมาจากแบบแบบ จับพลัดจับผลู แล้วก็คือตกกระไดพลอยโจรต้องไปเรียนเพราะมีเพื่อนอยากเรียนและไม่มีเพื่อนเรียนก็สมัครให้ผมไปเรียน
ค่ะ อืมอืม
ผมก็เลยต้องไปเรียน
อืม
เราก็ต้องเล่าก่อนก่อนที่ผมจะไปถึงเรื่องที่ที่ผมพูดว่า ฮวงจุ้ยมีผลไหมผมว่ามีผลกับทุกคน ทุกคนนะครับ
อืม อืม
เพียงแต่ว่าไอ้ฮวงจุ้ยที่มันวางไว้เนี่ยมันของเราหรือเปล่า เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมสงสัยและผม search ผมเรียกว่าทำไป learning by doing ไป
อืม
อืม
จนผมเจอคำตอบว่าไม่ไม่ใช่ละ
อ๋อ
ทุกคนมีธาตุที่ไม่ตรงกัน บางทีบ้านหลังนี้วางฮวงจุ้ยดีแต่เราไปอยู่ทิศพิฆาตของเรา
อ่
อืม
เราป่วยตายได้
า
เพราะว่าอยู่แล้วร้อนอยู่แล้วอยู่ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะฮะแต่สิ่งคือผมพยายามจะหาปัจจัยที่มันคงที่ ในธาตุของฮวงจุ้ย ซึ่งทำให้ผมรู้ว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยคงที่ของธาตุคือ ของของฮวงจุ้ยคือทิศ โดยเฉพาะทิศทางคนตะวันออก
อืม
ทิศเหนือน้ำเสมอ ทิศออกคือธาตุไม้เสมอ ทิศใต้คือธาตุไฟเสมอ เอ่อทิศตกคือธาตุทองเสมอ ตรงกลางนั้นคือธาตุดิน และธาตุมันพิฆาตกันคล่อมธาตุคือผมจะต้องจับโมเดลมัน
อืม
ผมจะไม่ฟังแบบ คือผมดูตำราเนี่ย ดูเสร็จ ผมต้องแมทชิ่งมัน อะไรคือสาระสำคัญที่มันพูดตรงกันก่อน แล้วผมจะเอานั่นมาเป็นตัวตั้ง
อืม
เป็นโมเดลของผมเลย เพราะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเอ่อเขาเรียกยุคเก้า มันเป็นยุคเดียวยุคนี้เลยที่จะเป็นธาตุไฟ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ